ที่แรงที่สุด
ครับ
ได้ยินว่าบ้านเนี่ยหายเป็นนาบกองของจริง
หายไปเลยครับ
จากคฤหาสน์จากบ้านเนี่ยไม่เหลือเลย
หายไปเลย
สวัสดีครับ ผมนิยมชันสิริเมธาครับอยู่กับพี่อนัทนะครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับเราสองคนมารายการ Come and See ครั้งตอนนี้ผมมาถึงฟลอริดาแล้ว
อีกครั้งหนึ่ง
อีกครั้งหนึ่งนะครับการมาประชุมที่ดัลลัสหลายคนคงเห็นอยู่นะครับ
อีกครั้งหนึ่ง
มีเหตุการณ์สดๆร้อนๆเกิดขึ้นคือพายุ ถือว่าร้ายแรงในรอบ สิบ ปีเลย ใหญ่ในลูกหนึ่งใหญ่ลูกหนึ่ง
ใหญ่มากครับ ใหญ่มากใหญ่มาก
แล้วก็เขตนี้บริเวณนี้เราที่ฐานเผื่อกันมีการส่งข่าวไปว่า
อืมอืม
มีการกระทบกันอย่างรุนแรงผมดูข่าวนะครับ
ครับ
พี่น้องในโบสถ์โอ้โหแรงมาก
ครับ
วันนี้เราตั้งใจจะเดินทางไปดูสถานที่ที่เกิดเหตุที่แรงที่สุด
ครับ
ได้ยินว่าบ้านเนี่ยหายเป็นนาบกองของจริง
หายไปเลยครับ
จากคฤหาสน์จากบ้านเนี่ยไม่เหลือเลย
หายไปเลยใช่
โอเคครับ วันนั้นเหตุการณ์เป็นยังไง พี่นัทเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ต้องบอกก่อนว่าเฮอริเคนนี้ชื่อว่าเฮอริเคนเอียนนะครับ
อืม
จัดว่าเป็นเฮอริเคน category โฟร์
ว้าว
นะครับ โฟร์เกือบ five ก็คือเกือบสุดแล้ว
โอเค
เกือบสุดแล้วถือว่าแรงมากเร็วมาก ผมอยู่ฟลอริดามาหลายสิบปีนะครับก็อยู่มาก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะ
อืม
เพราะว่าจุดที่เฮอริเคนเข้าเนี่ยมันห่างไกลบ้านเรา
ครับผม
พอมันเข้ามาเนี่ยถ้ามันห่างไกลเนี่ยพอมันเข้าปุ๊บเนี่ยมันอ่อนตัว
อ่าปกติเราจะเจอกันบ่อยๆว่ามันไม่ไม่ไม่มีปัญหาอะไร
ใช่ ใช่ถ้าบ้านอยู่ไกลเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรแต่ครั้งนี้เนี่ยคือจุดที่เฮอริเคนเข้าเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นจุดที่เรียกว่าเป็นฟอร์ตไมเยอร์
ครับผม อ่าฮะ
ฟอร์ตไมเยอร์เป็นเมืองที่อยู่ข้างล่างของผมเนี่ยไปประมาณสักหนึ่งชั่วโมง ที่เราจะพาไปดูเนี่ยเราจะพาไปดูจุดที่มันเข้าแบบตรงๆเลย
โอเค
แล้วจะให้พี่น้องดูว่าเฮอริเคนเข้าตรงๆเนี่ย
มันเป็นยังไง
มันจะเป็นยังไง
วันนี้ก็เป็นครั้งแรกในชีวิตผมว่าเดี๋ยวตอนนี้เราเดินทางนี่เราเดินทางจากที่โบสถ์นะครับ
ใช่ ครับผมใช่
แล้วก็เดินทางไปประมาณหนึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเราติดตามด้วยกันครับ ไปด้วยกันครับผม
ครับนี่คือสภาพบ้านที่พังยับเยินที่เราขับรถผ่านแบบเร็วๆนะครับ นี่คือเศษที่กองรวมกันในสัปดาห์สองสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ นี่คือบ้านที่โหแบบถูกฉีกขาดด้วยแรงลมแรงพายุที่พัดเข้ามานะครับ เราไม่สามารถลงจากรถได้ตอนนี้ แล้วก็ทางหมู่บ้านต่างๆ ก็เอาขยะต่างๆ ออกมากองตรงนี้ก่อนเพื่อจัดการแยกปัญหาออกจากกันนะครับ
ตอนนี้ผมจะพามาอยู่ในจุดบริเวณที่พายุพัดมาค่อนข้างหนัก จริงๆเป็นอยู่ในพื้นที่ตรงนี้หลายหลายหมื่นหลายพันหลังนะครับ นี่คือสภาพตึกบ้านนะครับที่นี่คือพายุที่พัดเข้ามาแบบแบบนี้นะเห็นไหมครับมีเจ้าหน้าที่กำลังมาซ่อมจุดต่างๆอยู่นะครับ พยายามเข้ามาจัดการปัญหาในเมืองเราวิ่งเข้ามาเนี่ยเป็นต้นไม้ แต่นี่คือบ้านนะครับที่สามสัปดาห์นี่คือที่สวยมากนะครับทะเลตรงนั้นนะวิ่งพัดเข้ามานะครับกระจัดกระจายกระจุยนี่คือสภาพที่โดนพายุเต็มๆนะครับ เป็นอย่างนี้ทั้งถนนนะครับ ตอนนี้เรามา Come and See ช่วงพิเศษนะครับ
และนี่คืออีกจุดหนึ่งนะครับในถนนที่ห่างจากชายหาดออกมา ก็ นี่คือสภาพหมู่บ้านที่เคยเป็นบ้านที่สวยงามนะครับ คือผมใช้คำว่าบ้านที่คนมาพักร้อน คนที่ฟลอริดามาก็ พังมากนะครับ เราก็ขับรถเข้ามาในซอยต่างๆ ก็ต้องยอมรับว่าตรงนี้ไม่ได้จุดที่โดนพายุเต็มๆเหมือนชายหาด เพราะตรงชายหาดเนี่ยไม่มีอะไรให้ถ่ายแล้ว เราก็จอดรถไม่ได้ ตรงซ้ายมือของผมนี่คือชายหาดนะครับ เมื่อกี้เราขับเข้าไปลึกๆให้ดู แล้วนี่คือหน้าหาดที่ไม่ใช่หน้าหาดจริงๆนะฮะ คืออีกชั้นหนึ่งถนนก่อนนะครับ ก็สภาพก็เป็นแบบนี้ข้างล่างนี่ไม่เหลืออะไรเลยนะครับ ก็ท่วมหมด ต้นมงต้นไม้ก็ฉีกขาดหมด นี่ก็เป็นสิ่งที่เราเห็นนะครับ คือเราเห็นได้เลยนะครับว่าไม่ว่ารากฐานบ้านจะใหญ่จะเล็กอะไรเนี่ย เมื่อพายุพัดเข้ามาเนี่ย ก็ย่อยยับหมดเลยนะครับ ไม่มีความมั่นคงอะไรที่มนุษย์สร้างแล้วก็ทัดทานพายุได้เลย นะครับ ก็ ฝากความมั่นคงของท่านไว้กับพระเจ้า เมื่อท่านเห็นภาพนี้นะครับ
ครับตอนนี้คือสภาพที่มันเละมากนะครับ ที่เกิดขึ้นตรงนี้เรือมากองกัน เดี๋ยวเราจะอินเสิร์ตภาพต่างๆที่เกิดขึ้นก็ถือว่าเป็นช่วง ที่เศร้านะครับหนักจริงๆนะครับ นี่นี่คือเรือนะครับที่ ลอยจากน้ำขึ้นมาตรงนี้นะครับ นี่เป็นถนนนะครับ อยู่ลอยไปติดบนต้นไม้ด้วย ตรงนู้นนะครับ จุดต่างๆ ก็มีหลายจุด
ตอนระหว่างที่ผมเดินอยู่นะครับ ผมก็ขาสั่นเลยนะครับ เพราะว่า ตอน ตั้งใจจะมาเนี่ยกับพี่น้องที่คริสตจักรเนี่ยก็อยากเห็น พื้นที่จริงใน พายุว่ามันหนักหนาสากรรจ์ขนาดไหนแต่พอมาจริงๆลงไปจริงๆนี่ผมแพ้ฝุ่นแพ้อะไรพวกนี้มากแต่ว่า ก็ตัดสินใจลงไปอยากจะไปอยู่ใกล้ชิดที่สุดแล้วก็รีบขึ้นรถนะครับ ก็ขาเขินนี่ก็ไม่ค่อยมีแรงจะเดินเลยนะครับแล้วก็ เอ่อมันเอ่อเดินไปมันก็เศร้าไปด้วยนะครับแล้วก็สภาพ เอ่อที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับมัน เป็นสภาพที่ถูกเคลียร์มาแล้วนะครับประมาณ สองอาทิตย์สามอาทิตย์นะครับนี่รถเราก็วิ่งผ่านดูเห็นเรือไหมครับ กองลอยขึ้นมา ทับรถเลยนะครับ ก็สภาพมัน ไม่น่าเชื่อว่าเรือเป็นพันๆลำเนี่ยฮะถูกพัดจากที่จอดอยู่เนี่ยขึ้นมาบนถนนเลยนะครับ แล้วก็ โอ้โหแรงลมแรงพายุมัน มันมากจริงๆ พี่น้องครับใน ภาพที่ผมเห็นเนี่ยผม เรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่างจริงแล้วก็ยิ่งตอกย้ำตั้งแต่โควิดมา พายุสงครามต่างๆภัยพิบัติต่างๆที่เรากำลังเห็นเนี่ยพระเจ้าเป็นที่พึ่งเดียวของมนุษย์จริงๆเราต้องรีบเร่งประกาศพระกิตติคุณของพระเจ้าไปรายการ Come and See วันนี้ก็อาจจะนำเรื่องที่น่าสะเทือนใจที่คนไทยอาจจะไม่ได้เห็นหรือคนไทยที่อยู่ไม่ได้อยู่ที่ฟลอริดามาเห็นก็อยากจะพามาชม สิ่งเหล่านี้อาจจะไม่ได้ทำให้ เรา สดชื่นขึ้นเหมือนอื่นๆแต่เรารู้ว่า เราจะพาหัวใจของเรากลับไปที่พระเจ้าแล้วรอคอยพระองค์พระเจ้าเป็นความมั่นคงเดียวของเราครับ